ครับผมนี่คือกระชังนะครับ เราซื้อกระชังมาแล้วก็นำกบ <coughs> แอบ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 กบน้อยนะครับ มาเลี้ยงนะครับ นี่คือกระชังนะครับ <laughs> ทำไมต้องชังกันล่ะครับนี่ฮะ นี่คือไม่ใช่มุ้งนะครับ คือกระชังเลี้ยงกบน้อยนะครับนะ ฝั่งนู้นก็เป็นคอนโดกบนะครับนะคอนโดกบนะฮะคอนโดกบตามมาดูคอนโดกบบ้านไมเคิลนะครับ นี้ล้อรถที่เขาทิ้งเราก็นำมาทำเป็นคอนโดนะฮะ คอนโดกบนะครับ นี้เลยท่านผู้ชม อันนี้ไม่มีนะอันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี อันนี้มีนะฮะ <laughs> ไม่มีนะครับนี่ นำกบตัวเล็กมาเลี้ยงนะครับนะ อันนี้มี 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 มี มาดูกบนะ กบน้อย กบน้อยแอบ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 